เอาไปครับพี่น้องผมหกโมงแล้วคุณตะเว้นห้อมขึ้น ตะเว้นห้อมขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอา กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองกับเสียกับผา กับหน้ากับน้ำพ่อข้ากับโป้งเลงโป้งเลงอยู่เตรียมตัวพี่น้องเลย ส่วนเฮากับไปหาตูดกินกันดาขาดตามเคยพี่น้องผม อันได้แสบบ้ามีกับสิว่าบ่แสบเพิ่นจังสิให้ลอง สิ่งที่เฮาเล่นไว้คือหมองหันพี่น้อง สิ่งที่เฮาเล่งไว้คือสิ่งนี้ อุ้ยพี่น้องผมปาดไว้ให้แล้วเรียบร้อย ปาดตีโท ปาดตีโท เต็มเต็มพี่น้องผมเต็มเต็มเด้อ ปาดตีโท เอาคุณแม่บ่ได้นกมาบ่มื้อนี้
บ่เบิดแล้ว
เบิดแล้ว อุ้ยตาย บ่เอามาก็เบิดเลยเหรอ เป็นดอกกระเจียวบาน ดอกกระเจียวบานผัก อ่าละผักกระแยงโอ้ข่อยละเอื้อนไปทั่วไปเทียบแล้วละ อืมนะปลาแดกขันบ่ทายเลยก็บ่ได้พี่น้องมันอย่าเบิ่งอันนี้เป็นหน่อไม้หวานเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้หวานพี่น้องเป็นหน่อไม้หวานเลยครับเด้อ อืม เดี๋ยวเราสิไปเรื่อยๆเลี่ยงเลี่ยง หมูก็เหยียบบ่ทัน ขัดอีกว่างสามสิบนาทีนี่คือเรียบร้อยพี่น้องผมดูกะบ่ยั่ง อืม หมูร้านนี้เลี้ยงด้วยสู้รสบ่นอ มันคือแซ่บคักแท้เด้นี่ จังว่าครับผมว่าเอาสู้รสได้เลี้ยงเด้นี่ <laughs> กินดิบก็แซ่บ ทอดไก่เจตึง ใส่กวากกับเจตึงแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานเจตึงนี่ แกงเขียวหวานพี่น้องผมกับเจตึงเฮา ของคุณ ของคุณเมียนะอุ้ยตายอุ้ยไปแต่เอาไปใส่เบ็ดสิพี่น้อง กบน้อยพี่น้องกบอันนี้การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเป็นกบธรรมชาตินะครับเด้อนี่ นี่ เป็นกบธรรมชาติล้านเปอร์เซ็นต์เป็นกบน้อยพี่น้องไปหาไต่ คนไปไต่มาถุงละห้าสิบเนาะครับเนาะคันเดาว่าผิด ของคุณแม่นาเฮา กบน้อยเต้นโดงเดงโดงเดง เขาจี้ก็เหมือนเดิมคือเก่าเขาจี้เฮา แซ่บแซ่บ มีตุนไว้หลายแล้วบ่ล่ะครับนี่ อ๋อมีเนี่ยอุ้ยแจ๋วพี่น้องผมแจ๋ว แจ๋วเลยพี่น้องอืม เอ๊ะว่างหันเดี๋ยวบ้ามีสงสัยเด้อเดี๋ยวนี้ อันนี้บ่สงสัยดอกนี่ อันที่สงสัยนี่ก็คืออ่าอุ้ยของหวานคุณแม่ทอนเฮา
วุ้นสังขยา
เอาวุ้นสังขยาเอาซิมได้เหรอครับ โอ้ยบ้ามีเกรงใจบ่อยากซิมดอก
เกรงใจ
เอาเบิ่ง เกรงใจพี่น้องผมเกรงใจเกรงใจที่อาจสิกินนี่ของผู้ใดก็ได้
สังขยาไข่
คุณแล้วคุณดีคุณแม่ ไอ้ว่ามีต้นเกรงใจบ่เนี่ย มันมีต้นเกรงใจป่ะครับ อ๋อพระคุณเจ้าห้อมมา เดี๋ยวครับอันอันกวางอยู่เอเร่อยู่นี่อีหยังว่าหันที่ญาติกัน
บัว บัวมันเบิดมา
โอ้เพิ่นญาติพักบัวจังมัดจักบาทคือได้ญาติกัน
ได้ห้าบาท
โอ้เพิ่นขายห้าบาทพักบัวกวางเอเร่อยู่สอบหนึ่งเบิดเลยพี่น้อง เพิ่นใส่สูตรขายแบบเล่ คนหุ่มเอาข้าวเดียวเบิดเลยอันนี้อากาศเตียวถามพระคุณเจ้ามาพี่น้องผมมาเฮากะใส่บาตรญาติพวกกันเนาะเฮาเป็นพุทธพี่น้องผมพุทธศาสนิกชนเฮาเป็นพุทธเฮาต้องใส่บาตรใส่พกกัน อ่ะ เป็นภาพที่สวยงามเลยพี่น้องผมไฟรอตลาดเฮาก็รอไปไฟทางพระคุณเจ้า ทางญาติโยมศิษยานุศิษย์ แฟนหน้านุแฟนเฮา ก็เตรียมใส่บงใส่บาตรไปสังกะรีก็มีพร้อม ครับเฮาไปทางพี่ เดี๋ยวเฮาจังกลับมาเบิ่งกันเฮาไปทางพี่ก่อนพี่น้องเคฟก็มาขายตาเช้าเด้พี่น้องผมจ้วงเกียงจ้วงเกียงอยู่ที่อันนี้เขาเอิ้นกะเพรา ไปใส่ขวหนูขวไก่ไข่เป็ดไข่ไก่ข้าวต้มนมเนยรับรองบ่พลาดคันเจ้านี่ มีแน่นอนแบกกะดินเฮา โอ้พี่ขี้หนูสวนแท้พี่น้อง ตาดีดีเด้ว่ามีนี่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  ของแท้พี่น้องอยากซีมมึงเด้ <laughs> มี มีสองอย่างนี่พี่น้องที่ไปร้านใดเพิ่นแนะนำให้ซีมดีดีเพิ่นว่าของข่อยรสชาติคือแบบมาตรฐานว่าซั่น คันมาทางพี่ก็บอกให้ซีมค่าพี่น้องมาทางนี้ก็บอกให้ซีมผู้ อืมมันสิซีมได้จังไดล่ะเดี๋ยวนี้ สิบ่ฮือฮ่าฮือฮ่านำคนไปบ่พี่น้อง นะครับบรรยากาศเฮาเบิ่งกันมันว่ามันเป็นหน่อยๆแต่ว่าของทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นหาเพิ่นเก็บมาพี่น้องบ่แม่นว่าไปรับตลาดใหญ่มาขายตลาดน้อยเด้อพี่น้องเด้อตลาดบ้านบ่าวมีคือหาเองขายเองพี่น้องผม เฮาบ่ต้องไปหาซื้ออยู่ตลาดหยอกตลาดใหญ่ครับคันซั่นมันบ่แม่นแบกกระดินแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันไปซื้อตลาดใหญ่มาขายแนวลักษณะแนวนี้นี่ ถือว่า <coughs> มันก็ต้องขาดทุนอ่ะเอ้าตายเจ๊น้องมีไก่บ่
ใช่ซื้อเนี่ย
ตัวเจ้าบาทครับ
ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยสามสิบ
ร้อย โอ้ยก็ขายถูกแท้อื่นมันบ่ขายถูกปานนี้ดิ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวหากระบองมาแลก หากระบอกอากุ้งพี่น้องผมกุ้ง กุ้งโอ้ยก้อยเนาะพี่น้องเนาะนี่กุ้งเฮา มึงครับ คือบ่ก้อยขายเนี่ยคุณแม่เอาเคียงมาล่วงเลี้ยงล่วงเลี้ยงใส่หั่น
เออเออ
กุ้งฝอย
เฮ็ดบ่ทัน
อืมกุ้งฝอยพี่น้อง อุ้ยปลาซิวแก้วก็มี
เออ
ปลาซิวแก้วก็มีนี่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 ปลาซิวแก้ว อืมปลาเข็งก็มี บักเขียผักหงผักหอมมีเบิดเอาพระคุณเจ้าก็ห้อมกาย อืมพระคุณเจ้าเฮาก็ห้อมกายไปแล้ว เฮาก็ไปเรื่อยๆเย็นนี้คิดว่าสิได้ซื้อข้าวหัวซิงไข่ใบขีดตูดนั่นล่ะ แล้วเฮาสิซื้อไปหยังพี่น้อง ต้องติดตามตอนต่อไป เฮาสิซื้อไปหยัง กะเพรามีสองอย่างตามที่บ้ามีบอกเด้อครับเด้อก้านแดงก็คือแบบนี้นี่นี่เขาเอิ้นก้านแดงก้านดำเนาะครับเนาะ ผู้มักก็มักตัวนี้แต่ผู้ใส่ขัวหนูก็มักตัวนี้แหละว่า ว่ามันดำดี ไก่อีก หัวซิงไข่ข่า บักพริก เชิญชวนไอ้ซิบโอ้โห แม่เป่งพี่น้อง
จักบาทแม่เป่ง
แม่เป่งห้าสิบ จานพุ่นพุ่นจานบักใหญ่พี่น้องอืมแม่เป่งห้าสิบ อืม อันนี้อีหยังเขียนหยังคุณแม่
เขียดน้อย
เอ้ยโอ้ยเขียดน้อยผักติ๋วมีผักติ๋วยังมีเนาะครับเนาะ เขียดน้อยเต้นดงเดียงดงเดียงพี่น้องผม อุ้ยแต่อ่อนซ่อนแท้พี่น้อง เขียงเขียดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขียงเขียดน้อยใส่ผักติ๋ว บ่แซ่บกับป่วยถอนละพี่น้อง
แซ่บกับกล้วยติ
เอาแม่ เอาคุณแม่ ผักติ๋วหาอยู่น้ำหิมทางตอนเมียนี่ละได้แน่นอน ห้าสิบบาทปานได้ฟรีคันนับเป็นตัวตัวละกิโลนี่ก็แหลกล้านละพี่น้องผมเครปเฮาพี่น้องผมเครปเครปเครปพี่น้อง ครับ เครปเครปเครป มวยหวด สากกระด้งกระเซอ อ๋อมือนี่มีน้ำอ้อยคุณแม่ได้ยังหมกเอียง
หมูเขียด
หมกเขียดซุปเขีย
อยู่บักเขือ
ซุปบักเขียกับหมกเขียด นี่คนลุ่มอีกแล้วนี่เอ๊ะมันเป็นยังไงเหี้ยนี่มึงกันน่ะ เฮ้อน้องลาชาแนลลุ่มเอาอีหยัง ร้านนี่แปลกๆได้นี่จะมีนางกวักบ่
ลุ่มปลาลุ่มปลา
บ้วยมาล่องคนเราหุ่มเอาหุ่มเอา
เรามีของดี
เรามีของดีขายถือความเราเบิ่งเนี่ยพี่น้องจานละห้าบาทนั่นมันไปไปสิบ่เอา
หาสามเทียสี่เทียพุ่นเด้อนั่น
แม่นบ่ครับ อาลาเสียไปใส่คือยังบ่มาขายของขายของให้แฟนครับเขาได้กินได้ๆกัน
เดี๋ยวนี้ไปดำหน้าจ้าไปดำหน้าเดี๋ยวรอสักครู่
ไปดำหน้าจ้า อืม
เป็นใดใดอยู่ตัวใบ
เอาเบิ่งพี่น้อง กัด ก็มันบ่เป็นหุ่มซื่อๆพร้อมนี่อันถือเงินซอรอแซ่เลียอยู่ผู้ใดก็ได้ เออร้านนี้มีหยังดีเดี๋ยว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 ต้องต้องต้องเบิ่งพี่น้อง ร้านนี้มีอะไรดี คนเด้เงินญาติกันเด้พร้อมว่ามันว่าเด้ธรรมดาเด้เด้ อืมเพิ่นขายเอียบปลาพี่น้อง ขายปลาเอียบแล้วคนคือต้องการประมาณว่าเอาไปปิ้ง เอาเอาเอาอีหยังข้างสันคือคอโคกทิมพี่น้องบาดนี่ เป็นหยังคือทุบโคกครับมันบ่ดีบ่ ฮะ คนบ่ห่วมดีเสือคอยแล้วว่ามันจะเคาะโคกทิม โอ้ยตกใจพี่น้องผม โอ้ยบ่เห็นละเออแม่สัตว์ ผมก็ตกใจคันคว้าสิขวาสนอก ฮะ เดี๋ยวจะร้องความไม่ดูความยังไงบางหันเสียงโป้งเป้งโป้งเป้งคนเราได้ยินเสียงซัวน้ำสะเดียนโอ้อันนี้เสียงซัวโอ้พี่น้องจวดจัดไป อืม บ่แม่นเพิ่นเคาะโคกทิมพี่น้องบ่ได้แท้เพิ่นตีมันเป็นเสียงดนตรีเลยครับเพื่อเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าโปรโมทการขายสินค้าของเจ้าของเอาขอตรวจหลายๆครับว่ามีคิดผิด ว่าแม่นสิทุบโคกทิมสิมาขอสันดีอันนี้ ผาด ไผสิไปหูเนาะพี่น้องเนาะ ไปเห็นโปงเลงโปงเลงสัวสัวลวดก็ว่ามันทุบโคก ตาย อุ้ยหน่อไม้ต้มพี่น้องเลย
หน่อไม้ต้มไปกินกับป่นกบเด้อ
หน่อไม้ต้มพี่น้อง หน่อไม้ต้มบ่พอข้าวต้มอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มอีกต่างหากผักกระแยงหน้ารับประกันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เก็บมาตาหน้าพี่น้องนี่ หอดย่ามใส่อยากใส่กินเลยถามหาคักแท้ๆเขาหัวงอกก็มี
ครับ
ครับอันนี้ให้ซิมฟรีได้เลยเนาะครับเนาะ
ครับซิมได้ครับ
เออพี่น้องผมนี่ล่ะสิ่งที่ซิมฟรีแบบบ่ต้องคิดพี่น้องจัดไป ซุปหน่อไม้ ไก่ตัวไข่แล้วก็หมกปลาซิว
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้หมกเขียด
โอ้หมกเขียดหมกหน่อไม้หมกเขียดมาพี่น้องผมคุณแม่หนูประจำการอยู่นี่ทุกมื้อพร้อมบ่แม่นทุกอังคาร ทุกมื้อ แม่ผู้ใหญ่ก็ได้ของหวานมาอุ้ยเห็ดพี่น้อง
ไปเสือ ไปแดดในตลาด
เป็นตะเกียงแสบแท้พี่น้องเอ้ยเห็ดขอน
ไปแลกแม่เจ้าไป
เห็ดขอนขาว
ไปไปแลกหลายเทียละแล้วพอที่เรา
เห็ดขอนขาวทางนี้มีหน่อไม้ ทางนี้มีหน่อไม้ต้ม หัวซิงไข่ ข่า
ค่าใหญ่พร้อมค่าน้อย
ข่าใหญ่พร้อมโอ้ยอยากใส่ต้มปลาไหลเด้อปลาไหลบ่ได้ซ้ำบ่ คุณพี่อุ้ย
ปลาไหลมันบ่ได้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้นะไก่แจ้บ่นี่
ไก่ ไก่หน่อยนี่ละ
ไก่ไก่น้อยบ่แม่นบ่แม่นแจ้แม่นบ่ตัวจักบาทครับผม
จ้า ตัวละร้อย
ตัวละร้อยอื
ค่ะเอาเนี่ยค่ะ
ม เอานะครับโอ้ยเฮ็ดจังได๋สิมีเงินเอาฮะ
เอารอด
เกี่ยวเกี่ยวข้าวดองให้บ่เนาะ
เที่ยวกับเราก็ได้
ขายเข้ามา ไก่มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเอ้ย มามามาขายถือราคาย่อมเย่าหมกก็มีพี่น้อง เป็นหมกอีหยังบ้ามีบ่หูแต่ว่าเป็นตะกินตะกิน เป็นตะกินตะกิน ฮะ มาอีกแล้วแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงสุดยอดอืม เบิ่งไข่มดแดงเอา โอ้ร้านนี้น่าสนใจสินค้าการบรรจุหีบห่อ ข้าวนมหมกเราก็มี ย่านคนบ่ได้กินย่านคนเราคนลืมพี่น้อง นั่นบ้ามีกลับมาเบิดแล้วพี่น้องผมคนหุ่มคือเก่า ตลาดบ้านบ้ามีนี่หุ่มทุกร้านพี่น้อง ตลาดบ้านบ้ามีนี่หุ่มทุกร้าน โอ้ยว่าสิเอาจักสิบโลคือสิบ่ได้ดอกอ้าวแบ่งให้พี่ให้น้องเพิ่นซะ คือเพิ่นสิบอกว่าเดี๋ยวสิไปเอามาก็สิเอาอีหลีกัน หากสัตว์ออกนี่พี่น้องผมอ่ะพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ขายดีทุกอย่างขาดทุกแนว อ่ะก็เชิญชวนพ่อค้าแม่ค้าหนาไม้นะครับเรื่องขสิเข้ามาก็เข้ามาได้ครับพี่น้องบ่เป็นปัญหาทางยาวอยู่เข้ามาทุกวันอังคารยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อเข้ามาว่างแผงขายกันได้เลยบ่ตีเฮาเปิดแล้วตลาดเฮาเข้ามาได้เลยคนซื้อบ่ต้องห่วงกำลังซื้อเขามีแน่นอนบ้านอันนี้บ้านสร้างๆตำบลไผ่อำเภอไชยมูลจังหวัดยโสธรพี่น้องเขามีกำลังซื้อเพราะฉะนั้นแล้วเขาสิเข้ามาเข้ามาได้เลย อ่าประชาสัมพันธ์ไปถึงพ่อค้าไม่เด้อครับเด้อสิขายหยังจี้หลีดจี้ร่อนบูปลาหน้าน้ำซีนไข่ ได้เบิดพี่น้องเอา เอาไปปิดกันอยู่ใส่บาทนี่ น้องลายใช่แนวปิดคลิปให้นะ <laughs> ว่าสัน น้องลายใช่แนวอายอยู่เอา เดี๋ยวเอาสิไปปิดใส่ดี เอาสิไปปิดอยู่ร้านไหนดีไปปิดอยู่โคกดีกว่า อืม เอ แปลกใจ ปิดอยู่ที่เขาจี้นี่แหละ จี้พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง
ฟิล์มนี่อยู่ในเนี่ยฟิล์ม